มาเปลี่ยนไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมคะวันนี้วงการตลกได้สูญเสียนักแสดงตลกอาวุโสคุณเด่นดอกประดู่นะคะซึ่งอายุแปดสิบปีแล้วค่ะ
อืม
ภรรยาบอกว่านอนหลับไป หลับไปแบบสงบเลยค่ะ นี่ค่ะทีมข่าวก็เดินทางไปร่วมไว้อาลัยด้วยนะคะ แล้วผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าได้เห็น ใบหน้าของอเด่นดอกประดู่เนี่ยเหมือนคนนอนหลับเลย
อื
เหมือนคนนอนหลับเลยค่ะ
ม
เนี่ยค่ะแล้วก็มีเพื่อนนักแสดงตลกจำนวนมากที่เดินทางเข้ามาเตรียมงานไม่ว่าจะเป็นคุณถั่วแระคุณโย่งคุณยาวอยุธยานะคะ พี่ถั่วแระเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเคยร่วมคณะตลกบิ๊กโจ๊กด้วยกันสามปี
อืม
บอกว่าคุณเด่นดอกประดู่เนี่ยนะคะถือว่าเป็นบรมครูด้านการแสดงตลกเพราะว่าชำนาญและมีความคิดสร้างสรรค์ในการประดิษฐ์อุปกรณ์มาประกอบฉากนะคะ
อืม
แล้วก็การแสดงก็จะไม่ใช้คำหยาบคายไม่ทะลึ่งตึงตังและเป็นคนตั้งใจทำงานมากเลย สังเกตจากการไปถ่ายทำรายการไม่ลองไม่รู้เนี่ยจะมีการจดบันทึกคิวแสดงจดมุกตลกไว้ทุกคิวเลยค่ะ
ไม่ลองไม่รู้นี่สมัยก่อนออกอากาศช่องเก้านะครับสมัยนั้นเรียกว่าช่องเก้าอสมท
ใช่ อ่า
เออ
แล้วก็เป็นที่มาทำให้มีผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรออกมาด้วยนะคะ
อ่าแกทำธุรกิจด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับดินเขาเรียกอะไรนะดินดินเกษตรอ่ะ
ดินไม่รองไม่รู้ดินเกษตรใช่ค่ะ
อ่า
ฟังคุณถั่วและนะคะ
อาจารย์เด่นดอกประดู่เนี่ยเป็นบรมครูครูบาอาจารย์ของผมนะครับ เพราะว่าผมกับอาจารย์เนี่ยได้ได้ร่วมเล่นตลกกันมาอยู่สมัยหนึ่งตอนนั้นก็คือบิ๊กโจ๊กนำโดยเด่นดอกประดู่เพราะฉะนั้นความผูกพันระหว่างผมกับอาจารย์เด่นดอกประดู่เนี่ยผมคิดว่า อาจารย์เด่นเนี่ยเป็นบรมครูครูบาอาจารย์ของผมเป็นคนแรกก็ว่าได้
ส่วนนายโย่งเชิญยิ้มเนี่ยเล่าให้ฟังว่า คุณเด่นดอกประดู่เนี่ยถือว่าเป็นเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลเลยนะคะที่สามารถใช้ใช้วิชาการแสดงตลกนี่แหละ ทำให้ครอบครัวเนี่ยไม่ลำบาก เนี่ยค่ะแล้วทำให้นายโย่งเนี่ย ใช้วิธีการดำเนินชีวิตเนี่ยตามรอยเด่นดอกประดู่เสมอเสมอเลยนะคะได้แง่คิดในการทำงานคืออย่าไปทำอย่าไปทำตามความยากเออถ้าหิวก็ค่อยกินใช้จ่ายเมื่อจำเป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นคำที่ออกมาจากปากแกอยู่บ่อยๆเลยนะคะฟังนายโย่งเล่าให้ฟังนะคะ
อืม อืม ครับ
ก็เป็นแบบอย่างที่ดีครับเป็นตลกที่รุ่น ตำนานเรียกว่า เราก็ดูแบบอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือเป็นการ ใช้ชีวิตเนาะในการทำงานของพี่เด่นพี่เด่นเป็นคนตั้งใจทำงานแล้วก็อยากทำงานอยากแต่จะทำงาน พี่เด่นเนี่ยอืมช่างคิดช่างอะไรไปเรื่อย อืมตอนที่เล่นตลกอยู่ก็ เออคิดประดิษฐ์เครื่องไม้เครื่องมือประกอบการแสดงเนี่ยนะเราก็จะเห็นพี่เด่นนะ ผลิต เครื่องไม้เครื่องมือการประกอบการแสดงอยู่เรื่อยๆแล้วก็แง่มุมมุกอะไรไงก็คิดขยันคิด
ชื่อในวงการเนี่ยคือเด่นดอกประดู่แต่ว่าชื่อจริงคือนายบรรพตวีระรัตน์นะคะ แปดสิบ ปีค่ะอายุณวันที่จากไปนะคะซึ่งคุณป้าสุวพันธ์อุบลชาติและกันขออนุญาตเรียกคุณป้านะคะบอกว่าอยู่กันมาห้าสิบกว่าปีมีลูกด้วยกันหนึ่งคนก็เล่าให้ฟังว่าสามีเนี่ยป่วยด้วยอัลไซเมอร์ในช่วงเดือนมีนาคมปีที่แล้วเนี่ยเริ่มจะไม่อยากกินข้าว
อืม ครับ
ร่างกายก็เลยทรุดโทรมลงแต่ก็ยังเดินเหินไปไหนมาไหนได้นะคะแต่ว่าหลังๆก็เริ่มหนักก็พาไปให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลบ้างเพราะทานอาหารไม่ได้นะคะแล้วก็ยังตัวดูแลตัวเองได้ค่ะไม่ถึงกับนอนติดเตียงนะคะ ซึ่งช่วงนั้นก็มีเพื่อนๆนักแสดงตลกเนี่ยเดินทางมาเยี่ยมอยู่เป็นระยะระยะจนกระทั่งเมื่อวาน ก็ยังพูดตอบโต้ด้วยอารมณ์แจ่มใสแล้วก็เข้าไปนอนแล้วก็หลับไปประมาณตีหนึ่งคนที่ดูแลมาแจ้งบอกว่าอาการไม่ค่อยดี
อืม
นะคะแกก็เลยเข้าไปคุยค่ะพอภรรยาเข้าไปคุยคุยสักพักหนึ่งแกก็บอกภรรยาว่าไม่ไหว
อืม
ก็เลยบอกคุณเด่นว่าถ้าไม่ไหวก็นอนหลับนะ
อื
หลับให้สบายไม่ต้องไม่ต้องห่วงอะไรเลยแล้วแกก็หลับไปจริงๆ
ม ครับ โอ
ก็นอนหลับไป้เลยค่ะ อ๋อเนี่ยค่ะฟังภรรยาเล่าให้ฟังนะคะ
ป้าอาอาก็ตื่นมาตอนประมาณสักสองยามครึ่ง ก็ยังเปิดประตูดูอยู่เพราะนอนอยู่หน้าห้องเหมือนกันน่ะก็ไปดูแกก็ยังคลอกคลอกอยู่เลย ฮะแล้วเด็กก็ลุกขึ้นตอนตีหนึ่ง เด็กลุกขึ้นตีหนึ่งก็ไปล้างหน้าล้างตา แล้วก็มาดูเอ๊ะบอก เรียกให้มาดูว่าเอ๊ะไม่ค่อยดีนะ ว่าไม่ค่อยดีเลย ก็ไปดูไปดูก็ยังหายใจอยู่นิดนึงพอบอกพ่อถ้าไม่ไหวหลับนะ หลับได้จะได้ไม่ทุกข์ไม่ทรมานนะไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นเลยลูกเมียก็ไม่ต้องห่วงไม่อะไรแล้วแกก็หลับ หลับไม่ทรมานไม่อะไรเลย ไปแบบสบายๆไม่หลับเลยไม่ไม่ทุกข์ไม่อะไรเลยนะหลับปิ้วเลยอ่ะ
วันนี้ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะก็มีพิธีรดน้ำศพนะคะก็มีคุณเป็ดเชิญยิ้มเป็นประธานในพิธีแล้วก็มีเพื่อนพ้องในวงการตลกนักร้องลูกทุ่งด้วยไปร่วมไว้อาลัยจำนวนมากเลยนะคะ
ครับ
อย่างคำว่าเด่นดอกประดู่ดอกประดู่เนี่ยก็คือกองทัพเรือ
อืม อ
ใช่ไหมคะปรากฏว่าเอาย้อนดูประวัติสมัยเรียนมัธยมนะคะเรียนโรงเรียนวัดสุทธา
ืม
วัดสุทธิวรารามโรงเรียนวัดสุทธินะคะ
วัดสุทธิอ่า ครับ
แล้วก็เคยเป็นนักเรียนโรงเรียนดุริยางค์กองทัพเรือเป็นดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งของกองดุริยางค์กองทัพเรือก็เลยได้ฉายาว่าดอกประดู่
อื ม เป็นคนมีความสามารถ
ใช่ค่ะเป็นคนมีความสามารถทำพิธีกรโทรทัศน์ก็สนุกสนานทำรายการเกษตรก็โด่งดังมาก
หลากหลาย อื ม เนาะสมัยนั้นเราก็ยังเด็กๆอยู่นะ
อืม ใช่ค่ะ
เคยดูช่องเก้านะครับเห็นรายการไม่ลองไม่รู้
ค่ะ อืม
เออ
เรายังไม่ได้มาอยู่ช่องเก้าเลยเนาะสมัยนั้น
ยังยังยังเรายังไม่ได้เข้ามาเลยนะครับ
ค่ะ
รายการนี้เป็นรายการในตำนานอีกรายการหนึ่ง
คือทำมาทุกอาชีพอะดูแล้วนักแสดงหนังละคร
ครับ อืม เล่นหนังนี่เป็นร้อยเรื่องนะ
เป็นร้อยเรื่องอ่ะ อืม
นะครับความสามารถเยอะจริงๆ
ค่ะ
เอาละ